กี้ก็
เนาะ
เราเป็น ประดงบอกอย่างนี้แหละ
อืม
วันนี้นี่เขายันปอดบวมอะไรกว่านะปอดปอดอักเสบอย่างนะ
อืม
แม่นเนาะ
เพราะว่าไอนำเด้ ไอเพิ่นไอแห้งเลยเพราะว่าก็ อยู่ดีๆเพราะว่ามาไขล้างมาทำงานยังไขล้างมาทำงานเนี่ย
บ่ได้ไปรักษาเลย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวและก็พ่อแม่พี่น้องทางเมืองไทย
ยัง
พ่อแม่พี่น้องต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวเวียดบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามาพบมาพ้อกับบ่าวเวียดในมื้อนี้ก็อยู่ที่อยู่ที่บ้านดงนะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าก็มาหาทางครอบครัว อืมเอ้ยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ เออเนาะทั้งเขาบอกคำเพิ่นก็เขาก่อนนั่นแหละเนาะ อ้าวสบายดีเด้อทางนี้เด้อ เฮ้ยสบายดีเนาะ โอ้ยมาวันนี้คือว่าได้เฮือนใหม่เฮือนงามแท้เด้
คักเนาะบ่เวียดเนาะเฮือนเพิ่นเนาะ
เพิ่นได้เฮือนใหม่เฮือนงามเลย
ฮ้อนแน่นอนแดดเปรี้ยงใช่บ่พี่น้องเอ้ย
อืมไปพี่น้องเอ้ย
ฮะ ไปแลกน้ำ
อืม
จะเราจะมาตักดินเขา
อืม อันนี้เฮือนเอ้ยล่ะอันนี้เฮือนเอ้ยสานั่นเฮือนผู้ใดฉัน
เฮือน เอ้ยตุ๊ก
เฮือนเอ้ยตุ๊ก มาโทรมาอยู่เป็นหมู่บ้านหนึ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ้านนี้
หมู่บ้านสายบุญเพิ่นเนาะเพิ่นเอิ้นแม่นบ่เอ้ย
อืม
แม่นแหละ
เพิ่นเอิ้นหมู่บ้านสายบุญบ่
โอ้ แม่น
อืม เอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอ้าอยากเข้าไปเลาะเบิ่งอยู่ทางในนี่ได้อยู่บ่เอ้ย
เพิ่นให้ไปให้
ได้ได้
ได้อยู่บ่
เข้าอยู่บ่เนาะ
ขออนุญาตเด้อเด้อเด้อ
อืม
อยากเบิ่งน่ะนะบ่ได้
ทั้งตูบนมตูบน้อยก็มีอ้าวสบายดีเด้อทางนี้เด้อพากันนับเงินเห็นหยังเด้บาดนี้ <laughs> โอ้ยนับเงินปันกันบ่ อย่าลืมกายมาทางนี้เด้อเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย อืม
โดย
แต่ทั้งเพื่อนพุ่นผู้ใดอยู่เอ้ย
ฮะ
ทั้งเพื่อนหลังเก่าพุ่นน่ะ
พ่อกับแม่
อืมพากันมาอยู่พี่เบิดละบ่เดี๋ยวนี้
โดย
อืมมานอนพี่เลย
พ่อยังค่อยจะนอนนี่แล้วนอนแต่ทางพุ่นตะกี้นอนนี่สากคนมากเลยค่ะเป็นนอน
อืม อ
คือไปนือน
ม ให้ทางสร้างเพิ่นนอนเนาะตูบนี่เนาะ โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว้าทางดมทางใดก็ได้เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง อืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่า สิขอเลาะเบิ่งรอบๆเพื่อนของเอื้อยเพิ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ทั้งเอื้อยเพิ่นก็ปึ้นๆเนาะแดดก็บ่ยอมเนาะ อืมท่อนท่อนไว้บ่บัดนี้นะ
โดย
อืม แล้วทางสร้างมันไปใช้ทำมื้อนี้
แล้วพี่อะไรผมทำงานเลย
อืม ทางสร้างเพิ่นน่ะเฮ็ดจบแต่เท่านี้
โดยไม่ได้มีงบแต่จ้างคนใหม่ไปแล้ว
อืม มีแต่ว่าเข้าบ่มเข้าบ้านนี้ต่างหาก อืม เรื่องท่าชมท่าสีก็ต่างหากเนาะ อ่าแต่ว่าทั้งจ้างช่างเทื่อนี้เนี่ยมีแต่ว่าก่อแล้วก็โบกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็
โดย
หลังคมหลังคาอะไรเนาะแม่นบ่ เออพ่อพี่น้องเอ้ย อืม เพิ่นได้ทอนเททอนท้ายไว้บัดนี้ก็มีแต่ว่าเทแถวนี้แหล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อืมไปพี่น้องเอ้ย อ่าเฮือนนี่จักห้องเอ้ย
ห้องเดียวเลย
อืมขันห้องเดียวอืม ท่านก็เป็นเฮือนไผ่แม่นบ่เนาะ โดยโดยเนาะอ่าท่านก็สิพาไปพี่น้องเพิ่นเลาะเบิ่งก่อนนะเนาะจะไปพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ไปพี่น้อง โดยเนาะไปพี่น้อง โอ้อันนี้บ่อนจูด เยี่ยมเพียเพิ่นบ่อยเนาะ ควันกลุ่มกลุ่มเนาะพี่น้อง โอ้เป็นทางน้ำข้างในพี่น้องเลย เนาะ พี่น้อง
ก็
กันห้องกันหยังอ้าวสบายดีเด้อพ่อจิตเนาะ
มีอยู่ เบอร์คนข้างเงินเงินเล่าแล้วเพื่อละเมื่อเงินนะ
เบิ่งเด้อเนาะขออนุญาตเลาะเบิ่งทั้งเพื่อนเพิ่นก่อนเพื่อนพี่น้องเอ้ย โอ้โล่งคักแท้บ่คำ โอ้ยเนาะบ่คำเนาะได้ซำนี้ก็ดีใจแล้วนี่ เออถึงเจ้าตำนี้เฮือนยังเฮือนเพิ่นยังเด้เนาะคือจุ่มกันอุ้มๆอยู่ <laughs> อ่าบ่ได้ตำนี้อีหยังติเนาะมีแต่ว่าชมเนาะ มีแต่ว่างามเพื่อนพี่น้องเอ้ย
ติดกะโหลเนาะ
ถ่ายแต่ติดกะโหลก็ใช้เพดานนี่ก็ป้าโธ่ ติดดอกไผ่ไงเจ้พ่อ คักเลยเพื่อนพี่น้องเอ้ย นั่นนี่เป็นทางเฮือนครัวบ่บ่คำ
อันนี้คือสิแม่นเฮือนครัวบ่
อืม โอ้เนาะ โดยโดยเพื่อนพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นเฮ็ดได้จักมื้อจักเดือนแล้วนี่เนาะ ทั้งบ่เวียดกับบ่คำก็บ่ได้มาแต่ดนๆเพื่อนพี่น้องเอ้ยถามก็ถามมันคนบ่จักคือกันเนาะ อันนี้ก็เป็นห้องเนาะขั้นห้องเดียวเพื่อนพี่น้องเอ้ย ขั้นห้องนอนห้องเดียวเนาะ พี่น้องเอ้ย
เบิ่งบ่เวียดเลาะเบิ่ง
อ่าเลาะเบิ่งแล้วเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ อ่าไปชุดแต่หันบ่ครับเอ้ย
แม่นแล้วเฮ็ดตั้งแต่เช้า เช้าเห็นเลยเช้าออกไปหาเหล้ามา หาพ่อกับแม่
อืมเบิ่งเบิ่งเนาะมาพังน้ำเบาจิตเพิ่นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย
สบายดี
เนาะสบายดี
ตอนแรกเพิ่น เป็นไอไอแท้ว่ะ ไอจนหน้าดำหน้าแดงมาเนียนไปเมื่อต่อมาแล้วก็แข้งขาบวม แบบไอบ่แตกนะ
โอ้
แข้งขาบวมยังบวมแล้วก็ลุกย่างก็บ่ได้
แต่ว่าทางอ่าทีมงานฮู้อยู่บ่
อืม
ว่าพ่อหูอยู่หูแต่ว่านั้นเราเป็นไอยังนะ
โอ้แต่ว่าบัดนี้คือแบบอาการเป็นจังได๋หนักเติบแม่นบ่
เป็นแห้งเพราะว่า ไปห้องน้ำก็บ่ได้ต้องขี้เหนียวกับบอนนะขออนุญาตหลายๆที่ว่าคำบ่สุภาพเนาะ
อืม โดยโดย
แล้วเราเป็นโรคหยังก็
ก็บ่ฮู้ตะกี้ก็เราเป็น ประดงบอกอย่างนี้แหละ
อืม
วันนี้นี่เขายันปอดบวมอะไรกว่านะปอดปอดอักเสบอย่างนะ
อืม
เพราะว่าไอนำเด้ ไอเพิ่นไอแห้งเลยเพิ่นว่าก็ อยู่ดีๆเพราะว่ามาไขลังบ่ทำงานยังไขลังบ่ทำงานเนี่ย
บ่ได้ไปรักษาเลย
ยังบ่ได้ไป
ตั้งแต่เป็นบ่ได้รักษาเลยแม่นบ่
ครับ
โดย
อืม เอาแล้ว
เป็นดนเป็นง่ายจำได้อันนี้เนาะ
แล้วเรื่องเราปวดขาแล้วก็เป็นอยู่แต่ว่าบ่ได้เป็นเป็นถึงขนาดนี้
อืมหากกำลังเริ่มหนักบ่
ก็พ่อย่างก็อยากได้นะใช้ไม้ข้อเท้า
โดย
แต่ดีๆมันลุกบ่ได้เลย กินข้าวก็ยังต้องกินในบ่อนนอน
อืม
แม่น ตัวเนาะมันกำลังทำงานมันก็
เลย เราก็พักเลย
แม่นแม่น
นี่เนาะอ่าทางที่ดีก็ไปกวดนั่นแหละเนาะเอ้ยเนาะ
ก็อยากพาไปแล้วแต่
แต่ว่ายังบ่ทันมีเงินบ่
ก็ เมื่อวานมันจะให้พาไปแต่ว่าเรามันไปบ่ได้ ที่เอา
ลุกบ่ได้เลยเนาะ
ที่อุ้มแม่นที่อุ้มนั่นแหละ
ก็สิ สะดุดสะเด้งไปมันแบบมันบ่แม่นแนวซะเนาะอ๋อ
มันบ่ได้ดอก แม่น
จังได๋ก็เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้เนาะ
ก็เอาเงินไปไว้ให้เพิ่นวันนี้ผู้ใหญ่ใจบุญมาฝากมาให้จะไปหาหมอเด้อ
โอ้ เออแต่ว่ายังบ่ทันไปเนาะ
โดย
อืม อืมเนาะอันนี้เนาะพ่อพี่น้องทาง อ่าบ่จิตเดี๋ยวว่าทางทีมงานเฮาก็โดนแล้วเอ้ยบ่ได้มาเนาะเป็น
โดย
โดยแม่น
จังไดวะ
นั่นแหละบ่เห็นโดนเลย
เนาะ
อืมเป็นจังไดคือบ่ทันมาผู้ใดทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ถามไถ่กันเข้ามาเนาะ
แม่
อ่าเดี๋ยวอยากมาอยู่หั้นแหละแต่ว่าแม่นเวียกเนาะ
เรียกลงทางใต้แน่เนาะ
แม่นแล้วเวียกไผเวียกมัน
แม่น ตั้งแต่แน่แต่ว่ามื้อนี้ก็มีโอกาสแล้วแหละ ฮ้อนเนาะเอ้ยเนาะ
ฮ้อนเจ็บหัวมาเลย
อืม
เฮ็ดให้ย่อยเนาะโอ้ยนั่นแหละอ่าเฮ็ดเวียกผมกินนี่ก็บ่ใส่ฮอดกอกฮอดกรุ๊ปแน่กรุ๊ปก็มีอยู่ก็ได้
แดดแดดก็บ่ยอมเนาะเพิ่นเนาะ
โอ้มือน่ะก็ช้างน่ะคนดิ้นเขาบักกำฮ้อน
บุกอีหลีพ่อพี่น้องเอ้ย
เจ็บหัวจะสิหัวระเบิดดินเขาเงินเพิ่นเลย
คนดินเขาใช้อะน่ะ เขาเขาเฮือนนั่นบ่อ
โดยื
ม
เอ้ยเพิ่นบ่ได้มาบ่ซั่นนะ
เด้
นี่โอ้อันนั้นบ่
อ๋อนั่นบ่หลังมาพ่อพี่น้องเอ้ย
โดยโดยเอานั่นแหละเนาะ
นั่นแหละว่าเกี่ยวเมียนให้แล้วบ่ว่าอ้ายแบบเพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะอ้ายคนเนาะเฮาก็เมียนให้แล้วยังออกไป
เนี่ย อืม
โอ้
เคยสะอาดบ่
แม่
ทางคำปุ่มคำเพลงเพิ่นนี่ก็หมู่เดียวกันเลยเนาะบ่จิตเนาะ
สไตล์เดียวกันเลย
สไตล์เดียวกันเลย
แม่นๆก็ บ่บ่สะอาดหลายก็สะอาดจักหน่อยหนึงก็ยังว่าไผเด้
เด้อเด้อเนาะอ่า
แล้วยังบ่ทันแล้วเนาะ
ให้พี่น้องเอ้ย อืม บอกครับ ต้นม่วงอีหยังอีกแล้วอีเนาะ คนมากินมะม่วงเห็นต้นม่วงไม่ถามพันถามแนวแม่พี่น้อง โอ้ยเนาะ อื ม
เอาก็คือสิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เนาะพ่อพี่น้องอ๋อมีต้นหมักลมหมักเล่นพ่อพี่น้องเอ้ยมีครบเนาะ โดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องเนาะจังไดจังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดติดตามรับชมคลิปบ่าวเวียดในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อให้บ่าวเวียดนี้มีกำลังใจคลิปต่อๆไปเนาะท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะปรารถนาสิ่งใด สิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจสมหวังปรารถนาเด้อท้ายนี้บ่าวเวียดเองคือสิขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย